สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น EP ที่ 510 หรือ 510 นะคะ 1 เซตมี 3 กระถางนะคะ ราคา 180 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ โปรวันนี้จะเป็น 3 แถม 3 นะคะ 180 บาทรวมส่งนะคะ 3 แถม 3 ได้อะไรบ้างก็คือ 3 ก็คือได้ไม้กระถาง 4 นิ้ว เป็นไม้มีชื่อไป 3 กระถางนะคะ แล้วก็แถม 3 ก็จะได้ ออสโมโคส1ถุง สตาร์เกิลจี1ถุง แล้วก็เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมันจะร่วง เป็นเมล็ดบอนสีนะคะ ก็ประมาณ 20-30 เมล็ดนะคะ เนี่ย พ่อแม่เป็นลูกไม้นะคะ แม่ถือฝักเป็นลูกไม้ใบหอก แต่พ่อมีหลายตัวเป็นลูกไม้นะคะ เพราะว่าเกสรตัวผู้เก็บผสมกันนะคะ นี่ แบ่งไปเพาะปลูกนะคะ 3 แถม 3 นะคะ 180 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทาง ตัวปุ๋ยปูก็จะเดี๋ยวปูจะปริ้นตัว วิธีการใช้ติดให้นะคะ นี่นะคะ 3 แถม 3 นะคะ 180 บาทรวมส่งนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 20 พฤศจิกายนนะคะ จะเป็นรอบจะส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือ เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง EP นะคะ EP ที่ 510 นะคะ ดูเซตเผื่อสักเซต2เซตเผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วเนาะ แจ้งสำหรับลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะ บวกเพิ่ม 15 บาท 1 เซตก็จะเป็น 195 บาทนะคะ ภายใน 1 เซตก็อาจจะเป็นไม้ 1 ต้นในกระถาง 2 ต้นในกระถาง หรือเป็นกอ ภายในเซตนั้นเนาะ พิจารณาตามหน้าไม้ที่ลูกค้าชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเซตที่ 1 กัน เซตที่ 1 กระถางที่ 1 ตัวนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรเป็นหน้าจดทะเบียนนะคะ ใบล่างๆถ้าเขาเหี่ยวปูก็ออกให้เนาะเนี่ยเขาจะเป็นหน้านี้ไปเลย ไซส์ประมาณนี้นะคะมณีล้อมเพชรนะคะ 1 2อสงไขยดูป้ายสวยมาก อสงไขยนะคะ 2 ส่วน 3 จะเป็นชินบัญชรนะคะ ไม้เก่าเป็นฟอร์ม 2 ต้นในกระถางชินบัญชรนะคะ แก่มาเขาจะออกเป็นสีชมพูนะคะ ไม้ตัวนี้ใบแข็งก้านแข็งเลย เลี้ยงไว้เลยตัวนี้ไม่ผิดหวังมี 2 ต้นในกระถาง เป็นของเซตที่ 1 นะคะ ไวไปหรือเปล่า เซตต่อไปเซตที่ 2 จะออกโทนสีชมพูนะคะ ตัวนี้ค่ากัดก็คือเนี่ย ชมพูค่อนไปแดงหน่อยนึง ตัวนี้ก็กัดชมพู แต่ตัวนี้ก็ชมพูเลยเนาะ 1 จะเป็นหงดารุณนะคะ ไม้ใบหอกกัดสี มี 2 ต้นในกระถาง เป็นฟอร์มกอจะสวยมากไม้ตัวนี้ นี่เห็นไหมเพราะว่าเขาก็เริ่มกัดแล้วนะคะ 1 นะคะ ส่วน2ไม้ตัวนี้จะเป็นเพชร ศรีปทุมเขาจะกัดออกเป็นสีชมพูเลยชมพูเนี่ยทั้งใบเลยนะคะนี่ ใบแข็งก้านแข็งเช่นกันเพชรศรีปทุมนะคะ2ส่วน3ใบกลมหน้าหวานๆนะคะพัทยานะคะพัทยานี่ เป็นของเซตที่2นะคะ เซตต่อไปเซตที่3กระถางที่1คุณหญิงทองม้วนมี2ต้นในกระถางนี่ ดูสวยๆเลยม้วนหน้าหวานๆนะคะ1 2ก็สีชมพูเหมือนกันรอแก่อีกนิดนะคะชินบัญชรมี2ต้นในกระถาง นี่2ส่วน3เป็นบอนกาบนะคะจะกัดออกเป็นสีแดงเป็นเนตรนาคราชนะคะนี่ เนตรนาคราชนะคะ3เป็นของเซตที่3นะคะ เซตต่อไปเซตที่4เป็นเซตไม้ด่างกับไม้กัดสีเนาะ1ตัวนี้จะเป็น อาทิตย์อุทัย นับก่อน มันมี3ต้นเลยนะทุกคน นี่เริ่มกัดออกเป็นสีแดงแล้วอาทิตย์อุทัยเป็นบอนกาบกัดสีแดงนะคะมี3ต้นเป็นฟอร์มกอไม้ตัวนี้ทำไปถึงก็หาไม้ค้ำเขาไว้ด้วยเนาะพยุงเขานิดนึงนะคะมันสูงเนาะนี่3ต้นเลยนะ1 2ไม้ด่างเป็นเทพีบ้านไพร นี่นะคะ เป็นไม้ด่างนะคะนี่เทพีบ้านไพร ไม้ไปถึง แจ้งเนาะไม่ช้ำก็ดีไปนะคะเผื่อมันช้ำขอบ มันเป็นไม้ด่างดูความด่าง2นะคะเทพีบ้านไพรเอาไว้ตรงนี้แล้วกันพันกัน3ตัวนี้โชคล่ำซำดู ใบใหม่ด่างสวยตัวนี้ไม่แน่ใจเป็น หลวงปู่แหวนไหมนะเพราะว่า ปูผ่าแล้วปูลองเอาใส่กระบะแบบนี้แหละแล้วก็ครอบถุงนะคะแล้วมันอยู่ใกล้กันพอดี ถ้าไม่หลวงปู่แหวนก็อาจจะเป็นราศีมีนปูไม่แน่ใจแต่มันคล้ายหลวงปู่แหวน ตอนหยิบมาก็เห็นเป็น2ต้นก็เป็นโชคล่ำซ้ำเนาะเนี่ยมันอาจจะมีติดไปปูไม่แน่ใจรอดูตอนโตแล้วกันนะคะ หลักๆยึดเป็นโชคล่ำซ้ำเนาะ3เป็นของเซตที่4นะคะ เซตต่อไปเซตที่5 1ไม้เก่าเลย กวนอิมนะคะนี่ โตมาสวยอยู่แล้วสำหรับไม้ตัวนี้มี2ต้นในกระถางปูจะปลูกไว้เป็นฟอร์ม2ต้นบางกระถางก็3ต้นบ้างนะคะตัวนี้กวนอิมนะคะ1 2พันดาวก็2ต้นในกระถางนี่ พันดาวนะคะ2ต้นในกระถาง ส่วน3ตัวนี้จะเป็นดาวอังคารนี่หน้าเปิดจะเปิดตรงนี้เข้มๆนี่นะคะดาวอังคาร เป็นของเซตที่5เซตต่อไปเซตที่6หน้าออกคล้ายๆกัน1 นางสวาหะ นี่ดู เริ่มกัดบางๆนะคะ หลอดใหม่มาเห็นไหมมันเริ่มกัดแรกๆปลูกก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นะคะ เป็นไม้เก่านางสวาหะนะคะ ตับรามเกียรติ์นะคะสำหรับตัวนี้เลี้ยงไว้เลยตัวนี้สวย 2ราหูล้อมเพชรไม้หน้าเข้มใบแข็งก้านแข็งมี2ต้นในกระถาง บางคนถ้าเข้าวงการใหม่ๆมาเห็นตัวนี้กับตัวเรียกทรัพย์บางคนอาจจะแยกไม่ออกนะคะ แต่เรียกทรัพย์ใบจะกลมกว่านี้มี2ต้นในกระถางนะคะราหูล้อมเพชร ส่วน3ตัวนี้เห็นไหมหน้าเริ่มออกแล้ว จังหวัดนราธิวาสนะคะดูวิดีโอได้เลยสวยเนี่ยกำลังสวยแล้วตอนนี้ นี่เลี้ยงไปเลยแก่แล้วสวยนะคะเป็นของเซตที่6เซตต่อไปเซตที่7นะคะ1เป็นไม้ป้ายเนาะรัศมีเงิน2ต้นในกระถางป้ายทั้งคู่นะคะป้ายเขียวแบบนี้ นี่นะคะ1ส่วน2ก็ไม้ป้ายในตำนานเช่นกันมาไล่เรียกกับชายชนแต่ตัวนี้จะเป็นรัตนสินดูความป้ายเขาดูหลอดใหม่โอ้โหจึ้ง รัตนสินนะคะ2ส่วน3มี2ต้น2ชื่อ2แบบเลยแต่ออกโทนแดงเหมือนกันตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวก่อนนะ มนกิติยานะคะกระดูกบรรจอกสีดำพื้นสีแดงตัวนี้จะเป็นสีแดงเหมือนกันเป็นบอนกาบเป็นสุวรรณนาคี มี2ต้น2ชื่อนะคะนี่ ปลูกคู่กันนะคะเป็นของเซตที่7เซตต่อไปเซตที่8 1ป้ายอมตะชายชนดูความป้ายและดูใบใหม่เขา มีตึงต้นใหญ่ อันต้นที่2ต้นเล็ก ปูไม่อยากนับเลย มันอยู่ ติดกันอย่างเงี้ยแต่มันป้ายหมดเลยนะ ดูความป้ายจึ้งมากนะคะชายชนนะคะ1ปูจะนับแค่ต้นใหญ่แล้วกัน อันนี้ถ้าไปถึงรอดก็โอเคเนาะนี่2รัศมีเงินไม้ป้ายเขียวไม้ป้ายเขียวนะคะ2ส่วน3บอนกาบเนี่ยมันจะด่างตรงกาบมี2ต้นในกระถางตัวนี้จะเป็นแหลมทองแก่มา พื้นเขียวตรงนี้มันจะกัดออกเป็นสีแดงนะคะมันต้องรอแก่อีกนิดนึงนะคะเป็นของเซตที่8เซตต่อไปเซตที่9นะคะกระถางที่1ก็ชายชนดูหลอดใหม่แป๊ดไหมแป๊ดเลยแล้วก็ป้ายหมดทุกใบอันนี้อาจจะหลงมานะคะเป็นใบล่างสุดนะคะไม่ป้ายแต่พวกนี้ป้ายหมดเลยนี่1นะคะ2เจ้าปอแก้ว นี่เริ่มเปิดด่างมาเรื่อยๆนะคะสำหรับเจ้าปอแก้วใบกลมด่างนะคะ2ส่วน3มี2ต้นในกระถางจะเป็น2ฝั่งโขง ตัวนี้ก็ไม้สูงเช่นกันไม้ไปถึงก็เนี่ยหาไม้ค้ำเขาไว้แบบนี้นะคะ ถ้าใบล่างๆมันเหี่ยวก็ตัดทิ้งได้นะคะนี่ มี2ต้นในกระถางหน้าแดงๆแบบนี้2ฝั่งโขงนะคะเป็นของเซตที่9เซตต่อไปเซตที่10นะคะ1ตัวนี้จะเป็นเล็บมังกรมี2ต้นในกระถางก็ด่างทั้ง2ต้นเลยนี่ สวยนะคะ1 2แดงๆเข้มๆเป็นสร้อยสังวานมี2ต้นในกระถาง ตัวนี้โตมามันจะเหมือนหน้าเขาจะมันๆวาวๆหน่อยนะเวลาโดนแสงอะ่ะมี2ต้นในกระถางเป็นไม้พื้นแดงนะคะ ส่วน3นี่นราธิวาสเห็นไหม หน้าเขาจะเริ่มออกนะคะเริ่มโตเริ่มแก่ความสวยเข้ามาแน่นอนไซส์โตเลยนราธิวาสนะคะจังหวัดนราธิวาสเป็นของเซตที่10เซตต่อไปเซตที่11วันนี้จัดมา12นะคะ12เซตเลย1นางสวาหะ ดูใบใหม่ เริ่มบางมาแล้ว สวยนะคะนางสวาหะตับรามเกียรติ์นะคะ1 2ไม้เก่า พรหมฤาษี มี2ต้นในกระถาง พรหมฤาษีนะคะ2 3องค์หญิงอนัญญาพนาวันนี่เห็นไหมมันก็ป้ายใบใหม่ดู ดู ดูเขาป้ายทุกใบนะคะ เป็นของเซตที่11เซตต่อไปเซตที่12นะคะ1เป็นไม้ด่างรัตนรุ่งโรจน์นี่ด่างทุกใบใบนี้อาจใบล่างสุดเนี่ยอาจจะเหี่ยวจะช้ำเนาะนี่ ก็จะเด่นข้างบนนี้ด่างทุกใบเลย1 2คุ้มทรัพย์ มี2ต้นในกระถางหน้าเปิดๆแบบนี้นะคะ คุ้มทรัพย์นะคะเดี๋ยวเติมดินให้วันส่งนะคะ2เป็นไม้ทรงไม่สูงนะคุ้มทรัพย์อ่ะ ส่วน3มนบางแสนดูหน้าเขา หน้าป้ายหมดเลยมนบางแสนนะคะ เป็นของเซตที่12สำหรับวันนี้นะคะปูก็มีชุดเซตมาแบ่งปันทั้งหมดเลย12เซตปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ